และในวันนี้ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยได้ร่วมส่งเสริมกิจกรรมจิตสาธารณะทำความสะอาดพระอุโบสถ พระวิหาร และพระพุทธรูป ภายในวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร
นางสาวชนิสาชมศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยตัวแทนจากกรมประชาสัมพันธ์ ศูนย์การศึกษาพระอภิธรรม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดพระอุโบสถ พระวิหาร พระมณฑป และพระพุทธรูปจำนวน 112 องค์ ณ วัดมหาธาตุยุวราช รังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหารจากนั้นผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยร่วมถวายปัจจัยและบริจาคอุปกรณ์ทำความสะอาดให้กับทางวัดและร่วมทำความสะอาดภายในลานวัดพร้อมกล่าวถึงการร่วมกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีจิตสาธารณะสร้างจิตสำนึกที่ดีอำนวยความสะดวกให้กับพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาร่วมทำบุญถือเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งด้วย
ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะที่พวกเราชาวพุทธศาสนิกชนจะได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกันโดยเฉพาะเป็นการทำบุญใหญ่ที่วัดมหาธาตุแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะคะแล้วก็อาจจะถูกทิ้งร้างมานานถึงแม้ว่าจะอยู่วัดกลางใจกลางเมืองเนี่ยแต่ว่าอาจจะถูกโดดเดี่ยวเพราะเนื่องจากว่ามีวัดสำคัญที่อยู่บริเวณใกล้ๆสนามหลวงเนี่ยหลายๆที่วัดที่นี่มีพระประธานที่เอามาตั้งไว้ตามระเบียงคดเนี่ยทั้งหมดถึง112องค์ด้วยกันแล้วทั้ง112องค์เนี่ยเมื่อมาประดิษฐานแล้วเนี่ยถึง13ปีแล้วที่ยังไม่เคยมีการทำความสะอาดมาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการทำบุญจิตอาสาคือภาคประชาชนเนี่ยได้รวมใจกันเพื่อมาช่วยกันทำให้พระเนี่ยมีความสะอาดสะอ้านขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งค่ะ
ด้านนางวิไลสิริมหาสมบัติหนึ่งในประชาชนที่ร่วมกิจกรรมต่างรู้สึกประทับใจที่ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้นอกจากจะได้บุญแล้วยังส่งผลให้มีจิตใจเบิกบานแจ่มใสจึงอยากเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วนมาร่วมทำบุญเพื่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ
ทำความสะอาดองค์พระพุทธรูปป้าก็ไม่เคยมานะทีนี้น้องเข้ามาก็เลยอยากมาค่ะปลื้มปิติลูกปลื้มใจมีความสุขแล้วก็อยากมาอีกคนก็มีแต่ความปลื้มปิตินะคะเห็นกันก็ยิ้มใส่กันก็มีความสุข
สำหรับประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารสามารถติดตามรายละเอียดผ่าน Facebook Fanpage วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารรินรดาสุคนวิมลมานรายงาน